แม้ว่ามันเป็นบ้านนอกขนาดไหน
ไม่เหมือนอะไรเลย เขามันว่าอะไรหล่อขนาดนี้
บ้านนอกนะครับ ใช่คือเราไม่ชินกับแบบนี้อ่ะไม่ชินบอกตรงไม่ชินนะครับแต่ถ้าบอกว่าให้ไปทำอย่างอื่น จะดีกว่าที่จะมาพูดบนเวทีเนาะแต่ไม่เป็นไรครับด้วยตำแหน่งและหน้าที่นะครับหน้าที่นั้นนะเขาเรียกว่าอะไรหน้าที่ความรับผิดชอบเนาะโอเคครับที่ผมเข้ามาทำธุรกิจนี้ด้วยเหตุผลอยู่ข้อเดียวนะครับคือต้องการใช้โทรศัพท์ถูกนะครับการที่ว่าเราจะได้ใช้โทรศัพท์ถูกเนี่ยผมมองว่า โปรโมชั่น 2,000 นะครับ 2,090 บาทอะผมคิดว่าผมจ่ายแค่เดือนละ2 เดือนเนาะเดือนละพันเพราะผมจ่ายเดือนละพันอยู่แล้วคิดว่า2 เดือนอีก10 เดือนเนี่ยผมถือว่าใช้ฟรีนะครับผมคิดแค่นี้เองนะครับแล้วก็มาดูธุรกิจเนี่ยทีหลังนะครับพอมารู้ว่าธุรกิจเนี้ยมันแตกยอดได้เหมือนกับโควิดอ่ะมันเหมือนโควิดอ่ะนะครับพอนึกภาพแบบนี้ได้เสร็จปุ๊บเนาะเราก็ศึกษาข้อมูลนะครับศึกษาข้อมูลทั้งหมดเลยเมื่อก่อนยังช่วงแรกยังไม่มีจัดประชุมแบบนี้เนาะผมยังไม่รู้นะครับแล้วผมก็ดูใน YouTube แล้วก็ศึกษาพอศึกษาปุ๊บผมมั่นใจนะครับ ช่วงที่ผมมาเจอเนี่ยผมทำธุรกิจเกี่ยวกับโบรกเกอร์ประกันรถยนต์เนาะนะครับผมก็มีพี่เต้นะครับที่เป็นคนคอยแนะนำผมเรื่องประกันเนาะแล้วผมก็ไปบอกพี่เต้บอกพี่เต้ผมเจอแล้วธุรกิจที่เราเคยอยากหากันมาทั้งชีวิตอ่ะมันอยู่ในนี้เองนะครับแล้วผมก็ชวนพี่เต้มานะครับตอนแรกนะครับตอนนี้พี่เต้นะครับต้องขอบคุณพี่เต้มากเลยครับ
ยืนเลยครับพี่เต้ครับตอนนี้พี่เต้หน่อย นี่เป็นแกนหลักของเราคนหนึ่งนะครับใน Topup2Rich เลย
ครับผมนะครับช่วงแรกนะครับคุณรู้ไหมอ่ะตอนที่มาคฤหาสน์ใหม่ๆนะครับ ผมนัดกับพี่เต้มาพร้อมกันวันแรกนะแต่เนี่ยด้วยประสบการณ์ของผมเนี่ยเคยขายที่เนาะเคยทำที่ดินนะเราปักหมุดมาดูว่าบริษัทนี้อยู่ที่ไหนแล้วก็ดูใน Google ผมเช็คใน Google ก่อนนะครับแล้วก็ที่ผมรู้จักนะต้องขอบคุณโค้ชกรนะครับอยู่ที่สุราษฎร์นะครับผมเจอเขาครั้งเดียวนะครับตอนที่สมัครครั้งแรกเนี่ยยังไม่รู้จัก นะครับยังไม่รู้จักเลยแต่ผมศึกษาด้วยใน Google นะครับพอเราเช็คและปักหมุดดูนะครับเรามั่นใจพอมั่นใจเสร็จปุ๊บผมเชื่อมั่นเรื่องเทคโนโลยีนะครับไม่มีใครมาหลอกเรานะครับเรื่องกฎหมายก็แล้วแต่เราดูใน Google มันจบพอมันจบเสร็จปุ๊บผมก็ศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ทำธุรกิจเลยนะครับหลังจากนั้นครับมากับพี่เต้นะครับนัดกันมาที่นี่บอกพี่น้องกัน2คน มาครับมาที่นี่เลยมาดูว่ามันมั่นคงขนาดไหนโอเคนะครับเราก็ใช้เวลานะครับ1
ครับครับ
เดือนนะครับเป็นตำแหน่งเจดนะครับแล้วก็เดือนอีก2 เดือนถัดมาก็เป็นรูบี้ครับผมโอเคครับ
โอเคครับเดี๋ยวเพิ่งถามนิดเดียวขออนุญาตถาม น้องทำมาใช้ระยะเวลากี่เดือนแล้ว
ตัวนี้ก็เดือนที่5เริ่มย่างเดือนที่6นะครับ
รับรายได้พอบอกได้ว่ารับมาแล้วเท่าไหร่
โอ้ก็ 200,000 กว่านะครับ
200,000 กว่าแล้วครับ โอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณมากสุดยอดครับสุดยอดอ่ะยื่นไมค์เลยครับโอเคครับผู้ชายคนนี้นะครับอายุยังไม่มากนะครับอายุท่านยังไม่มากดีนะครับ